แล้วลงมือปฏิบัติทุกวันแบ่งเวลาทำในรูปแบบ ถนัดจะทำรูปแบบแบบไหนก็ทำไปเถอะ แต่เคล็ดลับอยู่ตรงที่ว่าทำรูปแบบไปแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไป นะแล้วสมาธิที่แท้จริงมันจะเกิด อย่างเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยทำรูปแบบอย่างนี้ดูอานาปานสติ บวกกับการบริกรรม นะ หายใจเข้าพุทออกโธเนี่ยเป็นกรรมฐานสองอันซ้อนกันอยู่ เราทำไปเรื่อยๆนะจิตมันค่อยสงบลงมา คำบริกรรมก็หายไปก่อนต่อไปลมหายใจก็หายไป กลายเป็นแสงสว่างขึ้นมานะ ไอ้ตรงนี้แหละ นะ มันถ้าเรา มีสติรักษาสติไว้นะเห็นแสงสว่างแล้วก็มีสติอยู่ ควบคุมรักษาจิตไม่ให้ไหลตามแสงไปได้ ตรงนั้นเราเรียกว่าวิตก จิตมันตรึกอยู่กับแสงสว่างมันเคล้าเคลียอยู่กับแสงสว่างไม่หลงไปไหน ไม่หลงตามแสงไปเห็นผีเห็นเทวดา พอเราอยู่ตรงนี้ได้นะปีติมันจะเกิดนะจะมีปีติบางทีก็ขนลุกบางทีรู้สึกตัวพองๆตัวโคลงโคลงอะไรเงี้ยบางทีรู้สึกตัวลอยๆตัวเบาๆนะ นั่นเป็นอาการของปีติ และจิตมันก็มีความสุขนะมีปีติมีความสุขอยู่เป็นหนึ่งสงบอยู่อย่างนั้น เนี่ยจิตมันก็เข้าสู่ปฐมฌานได้ เสร็จแล้ว มันก็ยังเห็นต่อไปอีก การที่จิตยังส่งไปอยู่ที่แสงสว่างนะคือตรึกในแสงสว่างเคล้าเคลียอยู่กับแสงสว่าง ก็ยังเป็นภาระของจิต จิตก็วางวิตกวางวิจาร แล้วก็ตั้งมั่นขึ้นมา อันนี้เรียกว่าเป็นฌานที่สองนะจิตตั้งมั่นขึ้นมานะ โดยมันวางวิตกวิจารได้วางไอ้แสงสว่างนั่นแหละไม่ไปเคล้าเคลียอยู่ ทวนกระแสเข้ามาที่ตัวจิตใจเนี่ยจิตตัวนี้จะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วนะ จะได้จิตผู้รู้เกิดขึ้น แล้วถัดจากนั้นเนี่ยเห็นอีก ปีตินะเป็นความหวือหวาของจิตนะ ยังหวือหวามากไปเป็นภาระจิตก็วางปีตินะมีความสุขมีความเป็นหนึ่งอยู่ นี่เป็นฌานที่สาม ต่อไป มันก็ยังเห็นต่อไปอีกนะว่าความสุขนั้นก็ยังเป็นของส่วนเกิน หวือหวาเกินไปอีกความสุข คนทั่วไปนึกว่าดีแต่พอจิตเราสงบจริงๆเนี่ยความสุขเป็นส่วนเกิน จิตมันวางความสุขเข้าไปสู่อุเบกขา เป็นหนึ่งทรงตัวเป็นหนึ่งมีสติอยู่ แล้วก็มีอุเบกขาอยู่อันนั้นคือฌานที่สี่ นี่ถ้าเราเดินแนวของฌานนะพอมาถึงฌานที่สี่เนี่ย จิตจะแยกได้สองสาย อันหนึ่ง นะถอยจิตออกมานะจิตมันถอนออกมาเองนะ หรือถ้าชำนาญเราถอนออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ ลงมาทรงอยู่ที่อุปจารสมาธินะ แล้วก็เจริญปัญญาตรงนี้ก็ได้ นะ หรือ อยู่ในอัปปนาสมาธินั่นแหละแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในฌาน นะ เห็นความไหวกระเพื่อมความปรุงแต่งอยู่ภายในนะ ละเอียดยิบยับยิบยับอยู่ข้างใน ไม่มีคำพูดไม่มีชื่อนะ ไม่มีความคิดอะไรเห็นความไหวยิบยับอยู่ข้างใน เกิดดับเกิดดับนะไม่มีคำว่าเกิดดับหรอกแต่มันเห็นความเกิดดับอยู่ อันนี้เราสามารถเจริญปัญญาอยู่ในฌานได้ นะ หรือ ทรงอยู่ในฌานพอสมควรจิตถอนออกมาสู่ อุปจารสมาธิแล้วนะ จิตยังไม่เดินปัญญานะ จิตถอนออกมาสู่โลกข้างนอกนี่ นะ จิตที่มันเคยผ่านไปถึงฌานที่สองนะมันจะมีกำลังมากนะ มันจะเหมือนรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ได้หลายวันเลยคราวนี้ เราสามารถใช้คณิกะสมาธินะ ที่มันเกิดถี่ยิบต่อเนื่องหลายวันนะ เอามาเจริญปัญญาอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยลีลาการปฏิบัตินะมันหลากหลายมากมาย จริตนิสัยของเราเหมาะยังไงเราก็เอาอย่างนั้นแหละ นะ นี่หลวงพ่อเทศ ต้องกว้างๆอย่างนี้เพราะว่าพวกเราหลากหลาย บางคนก็ชำนาญสมาธินะฟังแต่เรื่องคณิกะสมาธิฟังแล้วเบื่อ บางคนนะสนใจ อยากรู้ เขาเห็นผีนะก็เห็นได้ยังไง เห็นได้ไง นะ มันเห็นในอุปจาระนะ ในอุปจารสมาธิ คือถ้าเข้าอัปปนาเนี่ยไม่มีอะไรเข้าไปกระทบง่ายๆแล้ว นะ แต่หยุดถอยออกมาในอุปจาระเนี่ย ครึ่งครึ่ง นะครึ่งครึ่งระหว่างจิตที่ทรงฌานนะกับจิตที่อยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่ตรงครึ่งครึ่งกลางๆนะ ตรงนั้นแหละจะออกรู้ออกเห็นได้ แล้วสิ่งที่ออกรู้ออกเห็นนะส่วนใหญ่ ก็คือจิตเราหลอนขึ้นเอง นะ เราอยากรู้อยากเห็นอะไรนะจิตก็สร้างภาพให้เราดูนะเกิดนิมิตขึ้นมา นิมิตมีสองอย่างนิมิตที่จริงกับนิมิตที่ปลอม นิมิตจริงเช่นเราไปเห็นผีจริงๆเห็นเทวดาจริงๆเห็นนรกจริงๆเห็นสวรรค์จริงๆนะ นิมิตปลอมนะ ก็เห็นผีนะแต่จิตมันหลอนขึ้นเอง เห็นเทวดาเห็นเลขเห็นหวยนะ เห็นโน่นเห็นนี่เห็นพระพุทธเจ้าเห็นอะไรต่ออะไร นะ อันนั้นจิตมันสร้างขึ้นมานะ ถ้าเราไม่ชำนาญนะจิตไม่เคยตัดเข้าไปถึง อัปปนาสมาธินะ ทำสมาธิครึ่งครึ่งกลางๆนะจิตหลอนง่าย นะ ที่ระลึกชาติ เคยเป็นนั้นเคยเป็นนี่ ไม่เห็นเคยเป็นนายดำนายแดงเลยนะระลึกชาติแต่ละคนอ่ะ ล้วนแต่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเท่านั้นเลยเป็นผู้มีชื่อเสียงทำไมต้องระลึกแบบนั้น ก็รู้จักชื่ออยู่แค่นั้นอ่ะไม่รู้จักนายดำนายแดงนะ อย่างคนระลึกเป็นพระนเรศวรเนี่ยนะ มีเป็นสิบเลยนะ โอ้ทำไมท่านเยอะนักนะจะว่าอวตารมาเกิดอวตารมันก็ไม่ใช่ทฤษฎีของพระพุทธเจ้านะมันของฮินดู เนี่ยจิตหลอน นะ จุดสำคัญนะ รู้เห็นอะไรข้างนอกนะไม่มีความสำคัญหรอก ที่สำคัญที่สุดเลยนะรู้กายรู้ใจของตัวเอง อันนี้แหละของดีของวิเศษ มัวแต่เห็นผีมันจะได้ประโยชน์อะไรนะ ไอ้ข้างโน้นเป็นผีไอ้ข้างในนี้ก็มีผีอยู่ตัวหนึ่งนะ ตายไปก็เป็นผีอีกตัวหนึ่งนะมันก็เป็นผีเจอกับผี เรียกผีตายกับผีเป็นนะ พวกเรายังเป็นผีผีเป็นอยู่นะ อีกหน่อยก็เป็นผีตาย นะก็ไม่มีสาระแก่นสารอะไร พยายาม มีสติไว้นะรู้สึกตัวไว้ ให้จิตตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัว แล้วเราสติระลึกรู้กาย นะเมื่อเห็นร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้วิเศษที่สุดเลย ให้จิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้จิตใจเห็นจิตใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี้ยถึงจะได้สาระแก่นสารจริงๆนะ เป็นของดีเป็นของมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจะไม่แนะนำพวกเรานะให้ออกรู้ออกเห็นอะไรข้างนอก นะสิ่งที่เราออกรู้ออกเห็นนะจริงหรือปลอมไม่แน่ นะถ้ากิเลสเรายังแรงอยู่เชื่อถือไม่ได้หรอกนะ จิตมันปรุงขึ้นมาหลอกลวงเรา นะ ถ้าเข้าถึงอัปปนาเนี่ยมันข่มกิเลสลงไปราบคาบแล้ว เราถอยออกมานะอันนั้นเราถึงพอเชื่อได้ แต่ถึงจะเชื่อได้ ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์เล็กน้อย อย่างเราไปเห็นเทวดาก็มีประโยชน์เล็กน้อยนะ ก็คือเรารู้ว่าการทำความดีเนี่ยก็มีผลนะมีผลเป็นความสุข เราไปเห็นสัตว์นรกเนี่ยก็มีประโยชน์เล็กน้อย รู้ว่าไปทำชั่วแล้วก็ มีผลเป็นความทุกข์อะไรเงี้ย นะก็ได้ประโยชน์เหมือนกันแต่ไม่มาก ส่วนใหญ่พอไปเห็นเนี่ยนะแทนที่จะได้ประโยชน์อาจจะได้โทษ ไปเห็นเทวดานะก็เลยไปขอหวยอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้เห็นแล้วมีโทษขึ้นมาแล้ว กิเลสมันเกิดทำไปด้วยความโลภแล้ว หรืออยากเป็นเทวดามากเลยนะอยากจนกระทั่ง บ้าบุญทำบุญอย่างเดียวเลย ไม่มีเหตุมีผลเลยนะทำไปเรื่อยๆขอไปเป็นเทวดา อันนี้ดีไหมก็ดีแต่ดีไม่เต็มที่หรอกนะสิ่งที่เหนือกว่าเทวดายังมีนะคือมรรคผลนิพพาน เราไปเอาของ พื้นๆซะก่อนนะของดีเลยยังไม่เอาอะไรเงี้ยก็น่าเสียดายโอกาสที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ